เราก็จะเดินทางไป โคลาซูเอลา นั่นก็คือโคราชนั่นเอง หน้าฉันสวยไหมถ้าฉันไปหน้าสดอย่างนี้คนคาดหวังเจอแล้วจะผิดปะ
ไม่ผิดจ้ะแต่เขาอาจจะจำไม่ได้
จำไม่ได้เหรอ งานเราจะไปหน้าสดอย่างนี้ไม่ได้ เราก็ต้องมาแต่งหน้าก่อน ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทานี่เลยค่ะ เซรั่มน้องฉัดหยดลงบนใบหน้า ทาไปเลยค่ะ การบำรุงสกินแคร์เนี่ยมันทำให้หน้าเราสวยเสีย แล้วก็หน้าไม่ crack รองพื้นเป็น บี บี บีบลงบนหลังมือ ใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เพราะอะไรคะขาวเท่ากับสวย <laughs> เราต้องสวยถึงดาวอังคาร ถ้าไม่ถึงดาวอังคารกระเทยไม่ทักสรุปว่าการแต่งหน้าครั้งนี้ไม่สำเร็จค่ะ แล้วเรามาใช้พับอาจารย์ฟู่ขันหนึ่งชิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซื้อกี่ชิ้นก็แล้วแต่ จัดส่งแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นปรากฏค่ะ ตาของเราก็จะต้องเลิศต้องเป๊ะต้อง perfect อ่าใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เขาไม่ได้จ้างเว็บเดียวพอ เราก็มาใช้แป้งแข็งแทบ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 แต่งไปก่อนเดี๋ยวก็อ่อนเองจ้ะเสียใจด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่แบบว่าแต่งอ่อนๆใสๆบางๆก็พอเก้าโมงเช้าถึงสิบโมงยังรอดอยู่นะคะแต่หลังเที่ยงคือตุยค่ะ shading ด้วยแป้งสีเข้มใครทำชี <laughs> ฝากไปเรียบร้อยแล้วค่ะน้องแมวที่บ้านนะคะไม่ได้เบาค่ะและการไปไหนของ MadamPam ก็พกแค่หกชิ้นเท่านั้นแปรงขโมยช้างแมมมอส <laughs> ช้างแมมมอสเนี่ยเป็นสัตว์ที่หายากนะคะไม่ระคายเคืองนะคะเพราะเราเป็นคนหน้าบางหกชิ้นเก้าร้อยบาทแค่นี้พอค่ะ shading ค่ะสไลด์ดั้งไปเลยค่ะเลือกสีที่เข้มที่สุดไปเลยค่ะเพราะแต่งไปก่อนเดี๋ยวก็อ่อนเองนะคะ MadamPam คะ MadamPam ทำจมูกแล้วไม่ใช่เหรอคะใช่ค่ะแต่พอดีว่าชาวดาวอังคารไม่เห็นนะคะเราก็เลยต้องทาค่ะแต่งแล้วเหมือนไม่แต่งแต่งทำไมคะก็ไม่ต้องแต่งค่ะใช้แปรงขนขโมยช้างแมมมอสค่ะกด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 ไปแล้วก็ค่อยปาดสักคิ้วมาแล้วจะเขียนคิ้วดีไหมเอออันนี้เป็นหลักของสิทธิส่วนบุคคลเลยค่ะจะเขียนก็เรื่องของมึงไม่เขียนก็เรื่องของมึงด้วยประมวลกฎหมายข้อที่สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยการเขียนคิ้วเป็นสิทธิส่วนบุคคลดังนั้นดิฉันขอใช้สิทธินั้นเขียนคิ้วเดี๋ยวนี้ค่ะ <laughs> โอ้ยรถกระสั่นสะเทือนเด้ MadamPam เขียนคิ้วปราบเซียนมากเลยค่ะคุณวิทย์ขับรถเบาๆหน่อยสิคะเขียนคิ้วแล้วนะบางคนบอกว่าแต่งไปก็เท่านั้นแหละแต่งไปก็ไม่ได้สวยกว่าเดิมคนที่เจอ MadamPam นะคะอยากถ่ายรูปกับ MadamPam ก็อยากถ่ายสวยๆนะคะไม่ได้อยากถ่ายกับค่ะเพราะมันถ่ายแล้วไม่ติดส่วนพู่กันของ MadamPam เนี่ยก็เอาออกจากถุงก่อนนะคะแล้วก็ขนเนี่ยจะเป็นขนสัตว์แท้ขนนิ่มนะคะมันหายากอันนี้เป็นขนตัว ผสมกับขนขโมยช้างแมมมอส MadamPam คะตัวมีด้วยเหรอคะขนมีค่ะมันจะขึ้นแซมอยู่ระหว่างเกล็ดมันจะหายากมากอยากได้ซื้อเลยค่ะหนึ่งเซตหกชิ้นเก้าร้อยบาทค่ะการเขียนอายแชโดว์ให้ติดทนทานเราจะมาใช้ตัวนี้ค่ะของน้องชัดนะคะทำไม MadamPam ไม่ใช้กระจกเล็กคะพอดีว่าหน้าใหญ่หน้าล้นกรอบเราต้องเน้นกระจกที่ใหญ่ให้เท่ากับปริมาณหน้ามีลูกค้าบางคนเคยใช้กระจกเล็กเท่านี้แล้วก็มองหน้าแล้วก็แต่งหน้าแล้วบอกว่ากูแต่งไม่สวยนะคะเอากระจกใหญ่ให้ดูเลยค่ะ <laughs> พู่กันอันเล็กอันนี้ที่อยู่ในเซตเนี่ยใช้เน้นขอบตา เน้นบริเวณจุดที่ต้องการให้ชัด ชาวโลกต้องรู้มนุษย์ต่างดาวก็ต้องรู้ค่ะ
ถึงบางปะอินแล้วเพิ่งแต่งหน้าได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย
อย่าได้แคร์เสียงนกเสียงกาเสียงหมาเห่านะคะขนฮมอยช้างแมมมอสเนี่ยมันนิ่มกว่าปกตินะคะ ถ้าเขาใช้ขนด้านๆเนี่ยปัดไปปัดมาเนี่ยอยู่กกหูหมดละค่ะ แล้วก็ใช้แปรงตัวใหญ่นะคะ ใช้สีอ่อนค่ะ ปัดไปทาไปที่เปลือกตาค่ะขยี้ไปให้ทั่วๆเลยนะคะ เราชอบเป็นนางพญาค่ะ เราไม่ชอบแบลนะคะ ความปังได้บังเกิดจุติแล้วค่ะ แต่งหน้านะคะ ตั้งแต่ฟ้าสว่างยันฟ้าสลัวเลยนะคะการเขียนอายไลเนอร์เนี่ยต้องเขียนตอนติดไฟแดงเท่านั้นนะคะ อย่าสารแหน่เขียนตอนอื่นนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะสวยแล้วนะ เหลือแต่ปากค่ะ เพราะว่าต้องแต่งหน้าให้เสร็จก่อนฟ้าสางนะคะ เอ้ยไม่ใช่ ฟ้ามืดนะคะ เพราะถ้าไม่ทาให้เสร็จก่อนฟ้ามืดเดี๋ยวหมาหอนนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ MadamPam คะทำไมปาก MadamPam ไม่เหี่ยวเลยคะ อาจจะเป็นคนที่พูดนะ การที่ปากเราไม่เหี่ยวเพราะเราใช้ตัวนี้ค่ะ ทาทั้งหน้าทั้งปาก ให้ดูความสวยแบบใกล้ๆ แต่งหน้าบนรถก็สวยบนรถ พอลงจากรถก็สวยอยู่ข้างล่าง เมียเธอสวยยังคุณวิทย์
สวย
แต่งหน้าบนรถความสวยเนี่ยมันสวยได้แต่ต้องระวังด้วยนะคะ เจอก็ขอถ่ายรูปได้ค่ะ ไม่ติดเลยค่ะ เพราะเป็นคนของประชาชน